มาดูกันที่เรื่องของสื่อเยาวชนนะคะซึ่งนอกจากจะมีการเรียนรู้ในเรื่องแง่มุมต่างๆที่เกี่ยวกับสื่อสำหรับเยาวชนเกี่ยวกับด้านการผลิตรวมถึงการนำเสนอแล้วนะคะในงาน Media at Young ที่ไทย พี บี เอส จัดขึ้นหรือว่างานพลังสื่อเยาวชนตลอดทั้งวันที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมที่เยาวชนได้มีการเรียนรู้ผ่านสื่อต่างๆทั้งในแง่มุมของสังคมและในแง่มุมของวัฒนธรรมด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งหนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจนั่นก็คือการนำเสนอสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศสำหรับเด็กๆและเยาวชนนะคะ มีการฉายภาพยนตร์พร้อมทั้งจัดพื้นที่พูดคุยและแสดงความคิดเห็นร่วมกัน ติดตามรายงานคุณ Savitree Lerd หิรัญวณิชค่ะ
Moment hat hier die Kraft, dein ganzes Leben.
จากเรื่อง จริงของชายชาวเยอรมันที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือคู่รัก ซึ่งเป็นหญิงขายบริการในเขมร ให้ต่อสู้กับเชื้อ เอช ไอ วี กลายเป็นตำนานรักที่ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ Same Same but Different หรือความเหมือนกันที่แตกต่าง ซึ่งเป็นหนึ่งในสื่อภาพยนตร์ที่คัดเลือกมาใช้ในงาน Media at Young พลังสื่อเยาวชน เพื่อสะท้อนเรื่องราวของความรักและเพศ เช่นเดียวกับภาพยนตร์ไม่ได้ขอให้มารัก ผลงานการกำกับของก๊อฟธันวารินสุขพิสิทธิ์ นายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ที่นำมาฉายเพื่ออธิบายเนื้อหาในวงเสวนา เซ็กเปิดไม่หมดปิดไม่มิด โดยได้ถ่ายทอดมุมมองเกี่ยวกับการนำเสนอสื่อเรื่องเพศสำหรับเยาวชนเป็นเนื้อหาหลัก
ที่ว่าให้ความรู้ให้ให้เขาเรียกวัคซีนนะให้ให้ความเข้าใจกับเรื่องเพศกับเด็กให้ถูกต้องเนี่ยมันก็เป็นการที่เขาเรียกว่าเหมือนกับมีภูมิคุ้มกันน่ะมันจะได้ไม่รู้สึกว่าเรื่องเพศมันทำร้าย เด็กๆเยาวชนหรือว่าสังคมเพราะจริงๆแล้วเนี่ย เราปฏิเสธมันไม่ได้เพราะมันก็มีอยู่ในมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วพี่ก็เลยมองว่ามันสามารถนำเสนอได้หมดแหละค่ะเรื่องเพศเพียงแต่ว่าเราให้ความเข้มแข็งกับเด็กและเยาวชนด้วย
แม้การสื่อสารในเรื่องของเพศค่ะ เราต้องมีการคัดกรองก่อนการสื่อสาร โดยเฉพาะกับเยาวชนค่ะ แต่เพราะบางครั้งการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ก็อาจจะสร้างความเข้าใจให้เยาวชนกล้าที่จะเรียนรู้เรื่องเพศมากขึ้นค่ะ การเลือกใช้สื่อให้เหมาะกับเยาวชนในแต่ละวัยจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
หนังสือการ์ตูนฉบับย่อที่เนื้อหาเป็นเรื่องของเพศศึกษา อธิบายความจำเป็นของการเรียนรู้เรื่องเพศและความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย คือสื่อที่กลุ่มเยาวชนจังหวัดจันทบุรีนำมาใช้เป็นสื่อสอนเรื่องสุขภาวะทางเพศสำหรับเยาวชนในวัยประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น และเลือกที่จะใช้แพ็กเกจถุงยางอนามัยที่ข้างในบรรจุถุงยางและแผ่นพับสำหรับทำความเข้าใจเรื่องความเสี่ยงของการติดเชื้อ เอช ไอ วี เป็นสื่อสำหรับเยาวชนที่เริ่มเข้าใจในเรื่องเพศโดยเน้นการพูดคุยให้เยาวชนรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
พื้นที่พูดคุยที่เราที่เราพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เอ่อเรื่องเพศอะค่ะว่าน้องๆเนี่ยมีความรู้หรือว่าความเข้าใจแบบไหนถูกหรือผิด เวลาน้องสงสัยเนี่ยน้องก็จะไม่กล้าถามผู้ปกครอง น้องส่วนใหญ่เนี่ยก็จะถามเพื่อน ก็จะได้ความรู้ที่ผิดๆไป แต่ว่าในพื้นที่เนี้ยค่ะ เราพูดคุยเรื่องเพศอย่างปลอดภัย พูดคุยทุกเรื่องที่น้องอยากรู้แล้วก็สนใจค่ะ
อยากให้นะครับส่งเสริมเรื่องการดูแลว่าเพศหญิงเพศชายนี่แตกต่างกันยังไงนะครับ หรือว่าสื่อไหนควรห้ามสื่อไหนควรละนะครับสำหรับเด็กๆอาจจะยังไม่รู้ว่า เอ่อเพศเรื่องเพศนี่มันสำคัญยังไงนะครับ ก็ขออยากอยากให้สื่อนะครับทำสื่อที่ว่าให้เด็กนั้นเข้าใจได้ง่ายนะครับเรื่องเกี่ยวกับเพศ
เพราะเนื้อหาอาจไม่ใช่สิ่งที่สร้างความเข้าใจในเรื่องเพศของเยาวชนได้ทั้งหมด การเลือกใช้สื่อที่เหมาะสมมาประกอบการเรียนรู้เรื่องเพศ เพื่อสร้างความเข้าใจให้เยาวชนรู้จักคิด วิเคราะห์ แยกแยะ และรับผิดชอบชีวิตของตนเองได้อย่างเหมาะสมกับวัย จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นไม่น้อยสำหรับผู้สร้างสรรค์และผู้ผลิตสื่อ
ไปดู เห็นเขาบอกว่าเป็นหนังแบบ
Savitree Lerd หิรัญวนิช ไทย พี บี เอส
ไปถึงปุ๊บเขาถามก่อนเลยว่า
รายงาน